ฝากแจ้งเตือนเพื่อนๆที่ทำงานในเมืองไทยและต่างประเทศด้วยนะครับ โดยจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังระบาดอยู่ช่วงนี้จะโทรมาโดยเป็นเบอร์นี้นะครับ โดยจะปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงาน เอ็ม โอ เอ็ม หรือเป็นตำรวจนะครับ จะมาในรูปแบบขอดูเอกสาร ขอดูบัตรทำงาน ขอดูพาสปอร์ต แล้วขอดูบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วถ้าเกิดเราให้ข้อมูลเขาไป เขาจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปแฮ็กเงินในบัญชีธนาคารของเรานะครับ ถ้าเกิดใครหลงเชื่อแล้วก็ให้รีบไปอายัดเงินในบัญชีนะครับ แล้วก็ไปถอนเงินออกมาให้หมด เพราะว่าที่สิงคโปร์และที่ต่างประเทศ มีคนไทยที่โดนหลอก มันคือภัยใกล้ตัวนะครับ ก็อยากให้คนไทยทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ ให้บอกกับญาติพี่น้องแล้วก็คนที่รู้จักให้ระวังนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้กับญาติพี่น้องของเรา ถ้าเรารู้ทันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้เราก็อาจจะสามารถรอดจากการโดนแฮ็กข้อมูลจากบัญชีธนาคารของเราได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครที่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็แชร์คลิปนี้ให้ญาติพี่น้องเขาดูเขาจะได้รู้ว่าเผื่อมีวันหนึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหรือว่าทักข้อความมาอาจจะโชว์บัตรกระทรวงแรงงานหรือว่าเป็นพนักงานตำรวจเพื่อจะมาขอดูวีซ่าขอดูพาสปอร์ตขอดูบัตรทำงานแล้วก็จะมีกลหลอกลวงเราให้เราหลงเชื่อแล้วก็ให้เราบอกเอ่อเลขบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็เลขบัญชีธนาคารเพื่อที่จะแฮ็กข้อมูลในบัญชีธนาคารของเรานะครับ อันนี้ก็เคยเกิดขึ้นที่สิงคโปร์หลายคนแล้วนะครับ ที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นภัยใกล้ตัวนะครับ ฝากเตือนให้กับทุกคนให้ระมัดระวัง บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราก็ได้ โดยส่วนตัวแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเราก็รู้ปัญหาเราก็แก้ปัญหาได้นะครับ ยังไงก็ขอให้กดติดตามฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ใครยังไม่เป็นเพื่อนนี่ก็กดติดตามด้วยนะครับ